สวัสดีค่ะ เต้าทั้งหลายต้อนรับเข้าสู่ดินแดน Lovely Roblox ของเรานะคะ พี่แตงกวาและแตงกวาพอตเตอร์มาแล้ว น้อง FC ก็มาแล้ว วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวสวนน้ำสยามปาร์คค่ะ ซึ่งเป็น map คนไทยที่ไม่ค่อยมีใครมาเลย แต่สวยแล้วก็กว้างเอามากๆเลยค่ะ ที่จริงเนี่ยจะชวนไป map ผีค่ะ แต่ว่าเกรงใจน้องๆเขานะ อยากให้เขาได้ relax กันบ้าง สังเกตได้ว่าน้องๆ FC ของเราเนี่ยมากันเยอะหลายคนทีเดียวนะคะ แสดงว่าน่าจะปิดเทอมกันครบแล้ว ยอมรับว่า map เนี้ยอลังการมากๆค่ะ น่าเสียดายที่คนไม่ค่อยเข้ามานะ อาจจะไม่ค่อย popular เท่าไหร่ เห็นเรือนไทยตรงด้านโน้นไหมคะ มันแสดงให้เห็นว่าสวนน้ำแห่งเนี้ยเขาคงความเป็นไทยเอาไว้ค่ะ มีน้อง FC Add Friend มาแตงกวาพอตเตอร์เพื่อนเต็มนะคะ ให้กดติดตามแทน เรือนไทยสวยเอามากๆค่ะ มันน่าจะเป็นรีสอร์ทนะเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดเช็คอินค่ะ มีโซนห้องอาหารด้วยค่ะ น่านั่งเอามากๆเลย มาค่ะ FC ทั้งหลาย นั่งพักหายเหนื่อยแล้ว มาดูซิว่าห้องนี้คือห้องอะไร อ๋อ น่าจะเป็นห้องขายสินค้า ขายของที่ระลึกนะคะ นั่นห่วงยางมาแล้วค่ะ ห่วงยางยังมีรู แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ โอ้โห ดูสิ ในน้ำเนี่ย มีปลาฉลามแล้วก็จระเข้ด้วยค่ะ ตัวใหญ่มากก็ไม่รู้ว่านี่คือชาละวันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองขึ้นไปด้านบนดูค่ะ มันจะมีท่อให้สไลด์ลงมา ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าช่วงนี้มันร้อนเอามากๆ จนอยากลงไปแช่น้ำแบบนี้เลย เดี๋ยวตามน้องเต้านะไตไปค่ะ เขาน่าจะพาขึ้นไปบนท่อสไลด์ที่เป็นรูปหน้าหนุมาน ไม่มีห่วงยางแต่ก็ไหลลงมาได้ค่ะ น้ำเย็นชื่นใจมาก และสำหรับความพิเศษของแมปนี้นะคะ ที่ไม่ได้เป็นแค่สวนน้ำธรรมดา เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลย โอ้โห หนทางคดเคี้ยว แล้วก็ยาวไกลสุดๆไปเลยค่ะ เห็นซ้ายมือนั่นไหมคะ มันคือสะเก็ดลาวาภูเขาไฟ ไหนภูเขาไฟอยู่ไหน เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาต้นตอกันดีกว่า ระวังนะเด็กๆ ภูเขาไฟลูกนี้สะเก็ดลอยไกลมาก กำลังปะทุได้ที่เลย แล้วดูหินพวกนี้สิคะ คลาสสิกสุดๆไปเลย น่าเอาไปสร้างในเกมซากุระเนาะ ให้ดูเหมือนเป็นพื้นที่แบบกันดารกันดารหน่อย ว้าว นั่นไงภูเขาไฟ ซึ่งน้อง FC เราน่าจะเป็นน้องเก่งนะคะ น้องบอกว่ามันน่าจะเป็นยอดเขาพระสุเมน โอ้โห แล้วดูสิ มันสู้ชีวิตมาก กระเด็นไกลมาก เล่นเอาอยากไปสวนน้ำของจริงเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันร้อนระอุมาก แถมฝนก็ไม่ตก และสะเก็ดลาวาเนี่ยก็ยังตามมาหลอกหลอนค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีของให้เล่นด้วยค่ะ มันคล้ายๆกับพวกสเก็ตบอร์ด สันนิษฐานว่าที่แมปเนี้ยมันเงียบเหงาเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีกิจกรรมให้ทำก็เป็นได้ค่ะ แมปนี้มีจุดให้นั่งชิลๆเยอะมากเลยค่ะ อย่างข้างบนเนี่ยก็เป็นจุดที่เป็นร้านกาแฟ น้อง FC ของเราเนี่ยรับบทสาวขายกาแฟไปซะแล้วค่ะ ต้องสั่งอเมริกาโน่สักหน่อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโซนที่สวยเอามากๆนะคะ มีเก้าอี้ชายหาดด้วย ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่พิกัดสุดท้าย คิดว่าพวกเราเนี่ยน่าจะมาทั่วแมปแล้วค่ะ ตรงนี้คือสวยมาก เป็นลานกว้าง มีน้ำด้วยค่ะ แล้วก็มีห้องอาหารเรือนไทย ส่วนตรงนี้เนี่ยสวยมากเหมือนกัน น่าจะเป็นวิหารหรืออะไรสักอย่างค่ะ แต่น่าเสียดายที่เข้าไม่ได้ ท้ายคลิปกันแล้วค่ะ เอาเป็นว่าแมปแนวผีๆล่าท้าผีเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเองโดยไม่นัด FC ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปของเรา ติดตามกับกระดิ่งช่องไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ